คุณแม่
แม่พันไปด้วย
คุณแม่อวยพรหรือเปล่า
ใช่ค่ะลูก
คุณแม่ที่โทรมาเมื่อวานใช่ไหมคะ บอกชื่อนามสกุลเลยค่ะคุณแม่
อวย อวยพรจงมีจ้ะ
คุณแม่อวยพรจงมีค่ะ อันนี้จะมาถามถึงสามีที่เสียไปแล้วของส่วนตัวตัวเองคือไม่ได้ติดปัญหาอะไรค่ะ
สามีเสียไปแล้วกี่ปีจ๊ะ
เพิ่งเสียเมื่อวันที่20เดือน6
เสียวันที่ 20
20
65
เดือน 6 ค่ะ
เดือน 6 ปีที่แล้ว
65
ปี65
20
จ้ะ
ปีที่แล้วหลวง
ประมาณ6 เดือน
65
เดือน 6 ปี 65ค่ะ
ตอนเสียอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ตอนนั้นอายุยังไม่66 65กว่า
ปี
อายุ 65 ค่ะ
คือ อายุเต็ม66ก็ต้องเดือนพฤศจิกา14พฤศจิกา
เขา 65 66ประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ
จ้ะ
ตายด้วยโรคอะไรจ๊ะ
เขาบอกว่าเป็นไปเช็คมาว่าเป็นโรคหัวใจตีบ
โรคหัวใจตีบ
เคยเป็นมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
เคยบอกแต่ก็คือหาหมอหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไรแต่เที่ยวนี้ คือจริงๆถ้าไม่อนุญาตให้ผ่าก็คงไม่
เดี๋ยวก่อน โรคหัวใจตีบเนี่ยรู้มาตั้งกี่ปีแล้ว รู้มา5-6 ปี 7-8 ปีเปล่า
รู้มาก็เป็นปีแล้วอ่ะ
รู้มาประมาณปีหนึ่งค่ะ
ปีเดียวเองเหรอ
จ้าแต่ว่าหมอบอกว่าให้ผ่า
แล้วคุณหมอก็ให้ผ่า พอผ่าแล้วก็เสียค่ะ
ที่ ผ่าแล้วฟื้นแล้วได้คุยประมาณ3 วันพอวันที่4
ก็ไป
เสีย
เขาช็อกหมอบอกว่าช็อก แล้วถามว่าทำไมถึงช็อกหมอบอกว่า ติดเชื้อในกระแสเลือดเลยนี่ความที่
ติดเชื้อในกระแสเลือด
กันไม่อยู่อะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะคือได้คุยกันแล้วว่าจะได้ออกมาพักฟื้นแล้ว
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นตั้งสติดี เขาฉีดยาวัคซีนอะไรเปล่า
ฉีดค่ะ ฉีดครบ3 เข็ม
ฉีดครบ3 เข็ม
ฉีด3 เข็ม ค่ะ
ครบทุกอย่างเลย
ครบทุกยี่ห้อเลยหลวงพ่อ 3 เข็ม
แล้ว ก่อนที่จะเสีย ก็ยังได้คุยกันประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ซึ่งปกติก่อนหน้านั้นน่ะเขาเป็นคนปกติเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลยคือ
ไม่มีอะไรเลย
ถ้าไม่ผ่าไม่ตายคิดตลอดเวลา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน พอเขาฉีดปั๊บร่างกายเขาเริ่มทรุดโทรมหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะคือโรคหัวใจเนี่ยจริงๆอ่ะเขาเป็นมาก่อนที่จะฉีดยานั่นแหละ
เขาเป็นมาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้อาการว่าแต่เขาบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยก่อนที่ฉีดยา
ก็ คน มาเหนื่อยตอนฉีดยาใช่ไหม
เหนื่อยก่อนฉีดยา
ไม่ทันก่ อนแล้วเขาบอกว่าเหนื่อยมาตลอดแหละ
ก็คือร่างกายเขาปกติ
ตอน
มัน
ทุกอย่าง แล้วก็มาเริ่มมีปัญหาก็คือหมอตรวจเจอว่าเป็นโรคหัวใจตีบ ทีนี้แล้วก็มาฉีดยาค่ะ ก่อนฉีดยาคือมีอาการเหนื่อยอยู่แล้ว
ก็ ถึงฉีดยาก็ไม่เป็นอะไรยังปกติอยู่
อ่า
คือเขาดีกว่าเราอีกดีกว่าแม่อีกนะ แล้วอยู่
ณเวลานี้ถือว่าได้จากโลกนี้ไปด้วยโรคหัวใจตีบ
ถ้าไม่ผ่าไม่เสียค่ะหลวงพ่อ คิดอยู่เสมอเลยว่าถ้าไม่ผ่าไม่ไป
เข้าใจโยมแล้วก็เห็นใจแต่ตอนเนี้ย
ใจเย็นแม่ใจเย็น
เราอยากจะถามว่าสามีอยู่ในสถานะอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะคือแบบเขาสบายไหม
ชื่อดังๆซิผู้ชาย
ชื่ออะไรคะคุณแม่
นายวรวิทย์จงมี
นายวรวิทย์จงมีค่ะ
วรวิทย์จงดี
ค่ะ จงมีค่ะ
จงมี
จงมีจ้ะ
จงมี
ค่ะ
จ้ะ
อายุ65-66 ปี ตายไปเมื่อ
วันที่ 20เดือน6เดือนมิถุนา
เดือน มิถุนายน
20มิถุ
ปี
65
นา 65ค่ะ
65
ตอนเสียชีวิตก็เห็นหมอบอกว่าประมาณตี 1 ตี 1:30ของวันที่19แต่หมอตีวันที่20 เพราะมันข้าม
ค่ะ
ประมาณ 19-20นั่นแหละ
วัน แต่หลวงพ่อก็คือข้องใจว่า ก่อนที่จะเสียวันที่19ตอนประมาณเที่ยง ที่เดินเข้าไปหาเขาไม่ให้เข้าเขาอยู่ห้องไอซียูแต่ใจมันอยากจะเข้าหาพอดีพยาบาลเห็นก็สงสารนะเขาบอกคุณแม่เข้ามาได้มาได้แต่ว่าให้คุยระดับ
ตายโรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาลสุราษฎร์ค่ะ
โรงพยาบาลสุราษฎร์ค่ะ
อยู่สุราษฎร์ธานีอยู่ชั้น6ห้องไอซียู
สุราษฎร์ธานี
ชั้น6ห้อง ICU ค่ะ
แล้วพยาบาลบอกคุณแม่เข้ามาเธอคุยได้แต่คุยไกลๆนะก็คุยระดับประมาณ2 เมตรอะระดับที่คุยอะ
อ้าวเงียบให้ท่านเทวดาพิจารณาดู
เขา ก็ไม่มีอะไรนะ
ยศ
เดี๋ยวให้เทวดาดูให้แม่
เทวดาท่านจะถามดูว่าบัดนี้ดวงวิญญาณนายวรวิทย์จงมีอยู่ที่ไหนอยู่อะไรทำยังไง
ท่านเอ๋ยถามก่อนเลยนั่นแหละหนอ ชื่ออะไรกันเล่าพอ
วรวิทย์นามสกุลจงมี
ตายตอนอายุเท่าไหร่เอ่ย
65 66
เพิ่งตายใช่ไหมท่าน
ปีที่แล้วเดือนมิถุนายน
ตายด้วยโรคอะไรหนอ
หัวใจตีบหัวใจมีปัญหาติดเชื้อในกระแสเลือด
ก่อนตายทำดีหรือเปล่าเอ่ย
ทำดีค่ะเขาเป็นคนดีมาก
เป็นคนดีมากเช่น
ไม่เคย
ทำบุญสุนทานบ้างหรือเปล่า
ทำ ถามว่าทำบุญทำแต่ถามว่าถ้าให้นั่งสมาธิสวดมนต์
คือไม่เป็นคนไม่ปฏิบัติแต่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีทำด
ทำดีตามชาวบ้าน
เขาพูดคิดว่าอย่าง
ี
กินเหล้าเมายา
นี้เขา
ไม่
บ้างไหมเอ่ย
ไม่เลยค่ะเรื่องเล่ายาปะไม่มีอะไรเลย
อาชีพอะไรเลยกันเล่าหนอ
ทำ ปกติก็ทำงานเป็นวิศวะของบริษัทฮิโน่แต่ตอนปลดเกษียณก็เลยไปอยู่สวนเขาทำสวนทุเรียน
วิศวะค่ะ
ทำสวนเป็นวิศวะ
สวนยางสวนปาล์ม เขาเป็นคนดีมากเลยคุณดีจน
ใจเย็นๆใจเย็น
ตัวเล็กๆหรืออะไร
ตัวไม่เล็กนะคะเอารูปดูไหม
ตัวประมาณเท่าไหร่
สูง
สูง170ค่ะ
สูง ให้ดูหน้าตาไหมเอารูปให้ดู รูปเอารูปมา
เดี๋ยวก่อนนะท่านเอ๋ย ไล่เลียงเลยก่อนนั่นแหละหนอ
ที่นั้น
ก่อนตายได้สั่งเสียใครหรือเปล่าเอ่ย
ไม่เคยเลยที่เสียใจว่าไม่ได้สั่งอะไรเลยไม่รู้กระทั่งของวางไว้ตรงไหนต้องค้นหาเองหมด เนี่ยคือเขาบอกว่า ไม่รู้นะคน
อ่า
เดี๋ยวท่านบอกก่อนนะ
ใจเย็น
ให้นางตั้งสติก่อนค่ะ
เงียบก่อน
พลังหนาไม่ดีเลย ให้เงียบตั้งสติก่อนท่าน หากนางนั้นอยากรู้เรื่องสามีหนา ให้ใจเย็นตั้งสติก่อนค่ะ อย่าฟูมฟายเลยหนาพลังงานไม่ดีเอ่ย
อ่า
คอยตอบคำถามแล้วกัน เดี๋ยวจะถามให้ตอบนะเธอหนา ตอนก่อนตายไม่ได้สั่งลาใครใช่ไหมเอ่ย
ไม่ได้สั่งอะไรเลย
ก่อนออกจากโรงพยาบาลเลยนั่นแหละหนอ ก่อนเคลื่อนย้ายศพพอ ได้เอ่ยหนอกลับบ้านบ้างไหมเอ่ย
เอ่ย
เอ่ยค่ะ
บอกพ่อกลับบ้านกันนะ แต่ พ่อเขาพ่อลงมา
อ้าวตอบแค่นี้ว่า มีการเอาศพออกมาได้ไปบอกก็เปล่าว่าขอให้ดวงวิญญาณตามมาด้วยหรือขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางให้ดวงวิญญาณออกมาด้วย
คืออย่างนี้นะคะหลวงพ่อเดี๋ยวขอเล่านิดนึงคือก่อนวันที่เสียน่ะออกมาตอนเช้า
ได้
ถามที่โรงพยาบาลนะว่าต้องทำยังไงบ้างเพราะในชีวิตไม่เคยเจอแบบนี้เลย
อ่า ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าให้จุดธูปตรงเนี้ย ให้ท่องคาถาอย่างนี้อย่างเงี้ย
อ่าก็คือ
แล้วก็ถามว่า
ทำได้จุดธูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะยังค่ะแล้วก็ถามว่าแล้ว
จบ
เอาธูปไปที่ไหนก็บอกเอาธูปปักไว้ที่นี่
อ่า
คิดธูปปักที่นี่แล้วดวงจิตจะไปกับเราเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ท่านเทวดาดูก็คือ
อ่ะ
เงียบ
เรามีทำพิธีกรรมอยู่
หยุด หยุด
อ่ะ
ก็ทำตามที่โรงพยาบาลแนะนำ
ใช่จ้ะ
เห็นเป็นเช่นนี้นะท่านเอ๋ย ยังนั่งอยู่เลยนั่นล่ะหนอ นั่งคุดคู้คุกเข่าอยู่ละพอ ตัวนั้นหนอไปไหนไม่ได้แล ยังเห็นแท้อยู่ในโรงพยาบาลท่าน ยังไปไหนไม่ได้กันนั่นแล
ถ้าจะถามก็มีคำตอบของเทวดาว่าสามีเธอก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลนั่นดวงวิญญาณ
จ้ะ ค่ะเดี๋ยวจะเล่าต่ออีกนิดนึงนะหลวงพ่อพอหลังจากนั้นเสร็จก็นั่งคิดว่าทำไม มีแต่คนทักว่า เขาไม่ได้มาด้วยนะ2-3 ครั้งเป็นหมอซองแต่ใจไม่เชื่อ
แต่ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยว
แต่ ไม่ใช่ค่ะไปหาหมออีกทีนึง
หยุด พอแล้วไม่ต้องอธิบาย
ให้เทวดาท่านดูให้
เงียบก่อนนะเธอเอ๋ย
อ่ะ
ท่านเลยถ้าอย่างนี้ ถามนางก่อนที หากรู้ทีสามีเป็นเช่นนั้น
อืม
จะส่งเขาไปเกิดหรือกระไรกัน
จะส่งเขาไปเกิดไหมแม่อยากปลดปล่อยดวงวิญญาณ
เธอจะเอายังไง
อยากจะให้เขาสุขสบายอ่ะ
อยากให้อยากยินดีค่ะ
แต่ตอนหลังอันนี้มนต์พระไปเชิญนะคะ
ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
นิมนต์พระไปเชิญ
ตอบเท่าที่ถาม
ค่ะ
เอาเข้าใจ
ตั้งสติเขาจะได้บุญด้วย
ตั้งสติ
จ้ะ
เธออยากให้เขา ไปเกิดหรือเปล่า
อยากให้เขาสุขสบายอ่ะอยากให้ไปเกิดอ่ะ
แค่นั้นตอบอย่าตอบเกินที่ถามหากให้ไปเกิดตามนี้
ถ้าอยากให้ไปเกิดนะท่านเอ๋ย เฉลยเลยบวชรักษาศีลแปดนั่น 30 วันกันแหละค่ะ สามารถทำได้ไหมเล่าเอ๋ย
บวช30 วัน หะส่งดวงวิญญาณไปเกิดค่ะ
ได้อะ
ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคงกราบเรียนท่านแล ให้เชิญแท้ดวงวิญญาณหน่อยนะ ให้ดวงวิญญาณนี้ออกมาค่ะ เจ้าที่หนาเขาขวางกักไว้เอ๋ย ทำไมถึงกักได้ใช่ไหมท่าน เพราะเขานั้นเซ็นสัญญาไว้นะสิ ว่าเป็นคนของเขานั่นนี่เอ่ย เซ็นไว้เลยว่าให้ผ่าตัดใช่ไหมเล่า มันเป็นคนของเขาสิท่านเอ๋ย หากตายเลยยังออกไม่ได้แล หากไม่มีคนบุญแท้ คงออกมาไม่ได้อีกนั่นเอ๋ย
ก็เป็นกติกาของโรงพยาบาลอยู่แล้วว่าคนไข้เนี่ยจะผ่าจะเป็นอะไรรักษาผู้ที่เป็นทายาทหรือผู้ที่เป็นเจ้าของคนไข้ต้อง
นั่นคือทางโลกใช่ไหมท่าน แต่ทางดวงวิญญาณนั่นแหละหนอ เจ้าที่นั่นแหละพอ กักไว้หนอก่อนอีกนั่นแหละเอ๋ย
อ๋องี้แสดงว่าถ้ามีญาติโยมของเราไปนอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วให้เซ็นว่ายินยอมให้ทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่แล้ว
และถ้าเป็นอะไรไปก็จะไม่
ใช่แล้ว
ถือเอาโทษอะไรทั้งสิ้น
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ทั้งร่างกายและวิญญาณก็ถูกกักขังไว้ด้วยหรือ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว เพราะเซ็นไว้แล้วท่านเอ๋ย งั้นเชิญท่านเลยแหละหนา เอ่ยชื่อนามสกุลมาหน่อยครา ให้เขามาก่อนนั่นแหละ เดี๋ยวท่านงงสงสัยอีกใช่ไหมท่าน แล้วทำไมท่านโยมเล่าหนา ไม่ไปเอาดวงวิญญาณมาราคา เพราะเขาหนาตายยังไม่ถึงอายุไข
อ๋อนี่แฟนเธอเนี่ยจริงๆเนี่ยเขายังไม่หมดอายุขัยนะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ต้องตายเลยก่อนไป ยังไม่ให้มาท่านยมเอ๋ย ให้ท่านเชิญเลยก่อนแหละนะ ให้ดวงวิญญาณมาก่อนครา อย่าเพิ่งส่งอารมณ์หนามาที่ข้าไง
อ้าว มึง มีเกี่ยวอะไรกับพวกมันวะ อ้าว
เดี๋ยวหลวงพ่อเชิญดวงวิญญาณ
ขอ อาราธนา คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
ใจเย็น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง จักรวาลได้โปรดเมตตา รับทราบขอ อัญเชิญพลังอันศักดิ์สิทธิ์เปิดโอกาสให้ดวงวิญญาณนายวรวิทย์ จงมี อายุ 65 ถึง 66 ปี ได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ด้วยอาการ หัวใจตีบ ติดเชื้อในกระแสเลือด บรรดาเจ้าที่เจ้าทางผู้ควบคุมดวงวิญญาณของนายวรวิทย์ จงได้รับทราบจงได้รับรู้ บุญกุศลใดๆที่อาตมาได้ทำมาบารมีได้สร้างมา กุศลได้สร้างมา ก็ขออุทิศให้ เจ้า ผู้ควบคุมวิญญาณนี้ได้บุญได้กุศล ถ่ายตัวถ่ายวิญญาณของนายวรวิทย์ จงมีออกจากโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีก็ขอสัจวาจานี้จงสำลิดผลก็ขอให้ดวงวิญญาณ ได้ออกมาสู่ณสถานที่แห่งนี้ขอปู่พญายมราชช่วยเป็นธุระนำดวงวิญญาณมาด้วยเถิด อ้าว บัดนี้ เธอจะ ทำบุญให้เขา30 วันแล้วท่านเทวดาเอายังไงดีดวงวิญญาณในวรวิทย์มาหรือยังวรวิทย์จงมี บอกความเป็นมาเป็นไปว่าทำไมถึงได้ไปตาย อย่างที่ไม่ควรจะตายอายุขัยก็ยังไม่ครบ มีสิ่งใดเกิดขึ้น
ตัวเขาเองท่านเอ๋ย วรวิทย์เลยนั่นแหละหนอ ก็ไม่รู้ตัวพอ รู้แน่หนอแน่นหน้าอกเจ็บหัวใจ หายใจติดขัดหายไม่ออก จึงขอบอกหมอเช่นนี้นั่นแล หมอจึงแก้ไขด้วยการผ่าตัดให้ ผ่าตัดไปจะได้ดีนั่นแหละหนอ จะหายวันหายคืนแหละพอ ก็เชื่อหมอสิท่านเอ๋ย
ตอนเข้าไปยังไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหม
ขับรถไปได้
แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาดแค่ไปแบบหมอผมหายใจไม่ค่อยได้
คือหมอเขาก่อนจะไปผ่านะเขาต้องนัดคิวเป็นคนๆอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าตอนต้นไปเนี่ยเข้าไปก็ยัง
แล้วก็ขับรถเองได้ด้วย
ปกติ
เรียกว่าอาจจะเป็ดนิดหน่อยแต่
นิดหน่อยค่ะ
ไม่
ยังพอ
เลย
ไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่มีอาการอะไรเลยคือลงจากรถนะเขายังเดินมารับเลยมารับมา
เดินไปคุยกับหมอด้วยซ้ำ
อ่า
ไม่อะมารับ
เข้าใจแล้ว
ไม่เป็นไร
แม่ลูก รับ
เดินไปคุยกับหมอด้วยซ้ำ
พยงเดินอะ
ก็คือปกติ
สุดท้ายหมอก็บอกว่าอันนี้คุณต้องผ่าเลย
ตอนแรกยังไม่นัดผ่านัดผ่าอีก3 เดือนตอนหลังอยู่ๆก็เดือนเดียวเองผ่าเลย
หมอก็นัดมาเรื่อยใช่ไหม
หมอนัดบอกว่าอีก3 เดือนค่อย
ตอนแรกหมอตั้งไว้3
ได้คิว
เดือน
ได้ค่ะ
แล้วก็เลื่อนขึ้นมา
แล้วหมอก็เป็นคนจัดเลื่อนขึ้นมาอีก
เขาเลื่อนขึ้นมาแค่1 เดือน
อ่าค่ะ
นี่ก็ ไม่รู้เจตนา เอาเป็นว่ามันไม่ควรจะผ่าหลอกโลกแบบนี้ แสดงว่าหมดอายุขัย ที่ไม่ได้ คือเรียกอะไรไม่ได้หมดอายุขัยตามกฎกติกาแต่เป็น เขาเรียกว่าเป็นกรรมมาตัดรอนหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เป็นกรรมเลยนั่นแหละหน อ มาตัดรอนก่อนละพอ เหตุจึงเกิดเช่นนี้หนาท่านเอ๋ย
พวกประมาทนะยังไม่หมดอายุขัยนะไปขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งปึ๊บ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  พวกนี้ความตายก็ไปนอนอยู่กลางถนน พวกกินอะไรเข้าไปออกกำลังกายมากเกินไปหักโหมไม่หลับไม่นอนทำอะไรแบบอพิสดาร ก็ ตายโดยยังไม่หมดอายุขัยมีผีเข้าผีวิญญาณทั้งหลาย เข้าไปสิงไปสู่ทำให้หลับทำให้ง่วงลดความตายรวมกระทั่งถึงไปเจอเจ้ากรรมนายเวรหรือดวงวิญญาณที่ต้องการจะเอา มนุษย์หรือเอาอวัยวะไปกินไปใช้ไปขาย ก็เลยหรือว่าอยากจะหาเงิน ที่จะเข้า สำนักงานตัวเอง จับรักษาจับพาเพื่อให้มีรายได้เข้ามา อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมตัดรอน
ไม่เนี่ยหมออยากถามสักคำหนึ่ง พอหลังจากที่มีคนทักว่ายังไม่มานะก็นิมนต์พระไปเชิญดวงวิญญาณไปจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง
แล้วเขาไม่ได้ไปอะแม่
ไม่ทราบเหมือนกันก็ไปกับพ่อไปกับหลวงพ่อนะ
ไม่
ไปกับหลวงพี่ ไปจุดธูปบอกกลางแจ้งแล้วแม่ก็นี่ก็ไปด้วย
คุณแม่จะถามว่า คุณแม่จะถามว่า
ก็ถามว่าพ่อไม่ได้มาด้วยเหรอตอน
พวก อย่างงี้
ไม่ได้ไปเนี่ยค่ะดวงวิญญาณ
เคสนี้นะขอเตือนเลยนะ
เทวดาท่านบอกแล้ว
เทวดาท่านบอกแล้วว่าไม่ได้มา
มาใช่ไหมไม่ได้มาด้วยใช่ไหม
เพราะว่าบุญไม่ถึง
เคสนี้ขอเตือนเลยนะ
ดึงมาไม่ได้
พวกเราอาจจะตายกันอย่างรวดเร็วและตายอย่างไม่สมเหตุผลตายอย่างไม่หมดอายุขัย
แสดงว่าไม่ได้มา
ใช่ใช่
เพราะเราเนี่ยไปเชื่อคนเช่นโฆษณาให้เราไปฉีดยา
เพราะว่า
ให้เราเอาผ้าไปปิดจมูก
2 เดือนแล้วไม่เคยฝันเลย
ให้เราเนี่ยไปทำอะไรก็ไม่รู้โดยที่เราอ่ะไม่รู้ความเป็นไปมาและผู้คนก็ล้มตายกันอันนี้คือจุดประสงค์ที่จะลดประชากรบนโลกลง ยาข้าวของอาหารอากาศตอนนี้อยู่ด้วยความยากลำบากเพราะเขาต้องการจะฆ่าคนอยู่แล้วทีนี้จบที่จะเตือนต่อไปก็คือ ทำบุญให้ด้วยการรักษาศีล30วัน และเอาอะไรอีกไหมท่านเทวดา
เอาชุดขาวหน่อยท่านเอ๋ย
ค่ะ
เอาชุดขาวเลยนั่นแหละหนอ ชุดขาวสองชุดแหละพอ เสื้อผ้าหนอไม่เป็นไรเอาชุดขาวเอ๋ย
ชุดขาววรวิทย์จะถือศีลแล้ว
ทำไมเมียฟูมฟายมากมายท่าน แต่สามีนั้นไม่เห็นร้องสักแอะหนา ไม่เห็นมีน้ำตาออกมาครา เพียงแต่เศร้านั่นหนาแค่นั้นเอ่ย
วิ
ตอนอยู่กันกินกันนั่นแล ผัวรักเธอแท้มากแค่ไหนหนอ หรือมันมีปัญหากระไรพอ ข้านี่หนองงกะอาการเอ่ย
ก็สามีเป็น engineer มีความสุขุมรอบคอบ
ใช่แล้วเขาสุขุมมีสติ ไม่ฟูมฟายอย่างเมียเลยนะท่าน ไม่เห็นมีน้ำตาไหลเลยครา เพียงแต่เศร้าหนาไปไหนไม่ได้เอ่ย
ไม่เป็นไรผู้ชายเขามีความอดกลั้นอดทนมีเหตุมีผล และก็ทำใจได้ตัดใจได้เอาอะไรอีกวรวิทย์
ไม่ได้คุยกับ
ปล่อยสัตว์ให้เขาหน่อยแหละท่าน
ถามเขาได้ไหม
ปล่อยสัตว์
เอ๋ย
ขอถามเลยนะ
ปล่อยสัตว์เลยนั่นแหละหนอ หอยขม5 โลพอ นั่นแหละหนอแค่นี้ก็ได้แล
5 โลขม อ้าว สังฆทาน1ชุดตามนี้ เธอจะทำให้เขาหรือเปล่า
ได้
ขอแนะนำนะ ถ้าเธอไม่ปิดวาจาเขาจะไม่ได้อะไรเลย เลิกฟูมไฟได้แล้ว
ยิ่งร้องเขายิ่งมีกรรมมากขึ้น
เขายิ่งทรมาน
อย่าร้องมากเลยนะเธอเอ๋ย ตายแล้วก็จากกันแล้วเอ๋ย ทำบุญเลยให้เขาดีที่สุด ไม่มีอะไรสุดกว่านี้ ให้เธอที่มาเจอตรงนี้แล้วนั่นนะสิ รู้แล้วสิว่าอยู่ตรงไหนท่าน มาตรงนี้นั้นออกมาได้แล้วล่ะนะ
ตอนนี้ออกมาแล้วใช่ไหม
ให้เธอเอาบุญกุศลให้เขาครา
ใจเย็น
เอานั่งหนาร้องไห้คงไม่ได้ผล
อย่าไปเสียใจเลยช้าหรือเร็วตายกันหมดอะนั่งในเนี้ยไม่เหลือสักคนหรอก ช้าหรือเร็วเท่านั้น
มีแต่อกุศลในใจให้ จะเอาบุญได้ยังไงกันเล่าหนา หากมานั่งร้องไห้ทุกคราวครา ตายแล้วหนาก็จากกันแค่นั้นเอ่ย
เข้าใจยัง ทุกคนทุกบ้าน บางคนก็จากกันแล้วยังไม่ตายเลย ใช่ไหม
จากเป็น
จากเป็นใช่ไหม
ครับ
ยังเห็นหน้ากันอยู่แต่อยู่ด้วยกันไม่ได้
ใช่
ก็ยิ่งโคตรทรมานเลยเพราะนั้นเธอตั้งสติเข้าใจยัง เข้าใจทุกคนมันสูญเสียแต่ว่าไม่มีใครได้เปรียบกันช้าหรือเร็ว เข้าใจยัง
เสียใจที่ไม่ได้บอกอะไรเลย
ไม่ต้องบอกไม่มีใครก็บอกหรอก
เสียใจที่ไม่ได้บอกลา
ตามนี้บางทีบอกแล้วยิ่ง
ยิ่งหนักกว่าเดิม
ฉันไม่เอาเธอแล้วนะแม่งตายทั้งเป็นเลย
ก่อนที่ติดต่อหมอแล้วนะ
คุณแม่เขาบอกว่าอยากจะคุยกับสามีบ้างพอจะนำดวงวิญญาณมาคุยได้ไหมครั้งสุดท้ายค่ะ
ชี้ที่
ให้เธอถาม2ข้อว่าเธอจะคุยถามทั้งถามเรื่องอะไร
เอามา ตอนที่ชี้ที่ขวดน้ำตอนที่ก่อนที่
ถามว่า
ตอนวันที่
เออ เอา
19ตอนประมาณ
แม่ไม่เอาไม่เอาคำถามเลย
เที่ยง ถามว่าวันที่ก็ที่ชี้ที่ขวดน้ำอ่ะถามว่าจะกินอะไรไหมบอกไม่เอาอิ่มแล้วชี้ที่ขวดน้ำว่าน้ำหมด
เออ ค่ะ
แล้วพออยู่ๆนี่ก็บอกงั้นกินข้าวแล้วนะพ่อ
อ่าอ่า
แม่ไปกินข้าวก่อนนะเขาบอกแล้วพออยู่ๆหมอโทรมาบอกว่า
คำถามแม่
คำถามว่า
คำถามคืออะไร
เออคำถาม
เขาเป็นอะไรถึงได้ชกขนาดนั้นฉุกเฉินได้ขนาดนั้น
ถามว่าเป็นอะไร
จากที่ คุยกันแล้ววิดีโอคุยกันตลอด
ทำไมถึงเป็นอะไรทำไมโรงพยาบาลถึงฉุกเฉินเรียกให้ไปผ่าตัดณตอนนั้น
โรงพยาบาลมีจุดประสงค์อะไร วรวิทย์
กำตัดรอเลย
มัน คุยกันแล้วอะ
เงียบ
แล้ว
มันเป็นกรรมมาเฝ้ามาคอนแคน กรรมเลยแคนให้เหตุการณ์เป็นเช่นนั้นแหละหนา กรรมมันเกิดขึ้นแล้วแหละครา แต่ก่อนหนาข้าก็เคยทำเขาไว้ เคยทำไว้เช่นกันแหละท่านเอ๋ย เคยควักหัวใจเลยเขานั่นแหละ
วรวิทย์เคยทำกรรมในอดีตไว้
เราหา
ก็เลยถูก
สามี
กำหนดการ
ได้ไหมคุยได้ไหม
ที่จะต้องกลับไปถูกควัก หัวใจวรวิทย์ก็ยอมรับใช่ไหม
ครับ
วรวิทย์เขาก็ถือว่า ขอให้จบไปตามนี้อีกหนึ่งคำถาม
ค่ะ คำถามอ่ะแม่ถาม
ถามว่า
อ่ะคุณพ่อมา
ถามหลวงพ่อมานี่หลวงพ่อเป็นคน
ถามหลวงพ่อ
ทำไมถึงไม่มาให้เห็นเลย
ทำไมไม่มาให้เห็นเลยตั้งแต่ตาย
ตั้งแต่เสียไปเนี่ย
อ้าว วรวิทย์พอแล้ว
ได้รับบุญกุศลไหมที่ทำให้
อ้าวเงียบวรวิทย์อยากจะไปให้เมียเห็นหรือเปล่า และไปได้หรือไม่ได้
อยากให้ไปนะท่านเอ๋ย แต่ไปไม่ได้เลยสินะ ถูกเขากักขังไว้แหละครา เจ้าที่หนาไม่อนุญาตเอ๋ย
ฟังให้ดี ทุกคนเนี่ยตายแล้วก็อยากจะไปหาเมียหาลูกนั่นแหละ แต่คราวนี้เราไม่ได้เป็นอิสระเราไปอยู่ในโซนที่เขากักขังไว้ โรงพยาบาลนี่นะ มันเป็นแหล่งขังวิญญาณ เพราะฉะนั้นใครที่ตายไป แล้วตายแบบก่อนป่วยก่อนตายแล้วนอนติดเตียงตาย พวกนี้กลับเป็นบริวารเขาหมด ไม่ใช่อยากจะออกมาเดินไปไหนมาไหนได้ไม่มีเขาไม่อนุญาต เพราะนั้นสามีเธออยากจะกลับบ้านไปหาเมียหาลูกแต่ไปไม่ได้เพราะ ไอ้ผู้คุมไม่อนุญาต ตามนี้ เข้าใจยัง
และตอนนี้ต้องให้ทำยังไงให้เขาออกมา
ก็เนี่ย
จบแล้วง่ายว่าไม่รู้เรื่องเลย
จบแล้วบวช 30 วัน
บวช บวชที่เขาต้องออกแล้วปฏิบัติให้เต็มที่
อ่ะ บวชนี่คือใช่ใช่ใช่ค่ะแม่
จบไปได้ เข้าใจยังเธอใครเป็นลูก
เป็นหลานค่ะ
เป็นหลานเข้าใจป่ะที่พูดเนี่ยไปได้ละตามนี้
แม่มานี่เลย
เดี๋ยวให้ทางนู้นอธิบายแม่ ให้ทางนู้นอธิบาย
ขอบคุณท่านเทวดารายที่5
เดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวคุยกันแม่ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวให้ทางนู้นแม่เขาอธิบายให้ฟัง